สวัสดีค่ะ วันนี้ปออยู่ที่สะพานหินนะคะ ช่วงนี้ก็ โรคระบาดโควิดเนาะ ที่ภูเก็ตก็ มีการป้องกันตัว ใส่หน้ากากกันนะ แต่ก็ เงียบๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว วันนี้ก็เลยพามาเดินพักผ่อน ที่สะพานหิน พอดีตรงนี้เป็นจุดตำแหน่งที่เพิ่งทำเสร็จนะ มีคนมาเที่ยวบ้างแล้ว ถ้าเราเห็นก็ ตรงสะพานฝั่งนี้นะคะ จนถึงจะหลดไปถึงฝั่งโน้น มันจะเดินสวนกันไปถึงฝั่งด้านในอะค่ะ เวลาบรรยากาศกลางดึกสวยมาก เดี๋ยวจะลงรูปเอาไว้ ในเฟซเนาะ ก็บรรยากาศร่มรื่นไม่ร้อน ก็จะติด กับฝั่งทะเลฝั่งนี้ นะคะ จนไปถึง ฝั่งนั้นที่เป็นหาดแสนสุข นะคะ ที่เป็นหมู่บ้าน ก็ยังมีอะไรดีๆดู อีกเยอะ คนก็มาออกกำลังกายมาพักผ่อนกัน ค่อนข้างถือว่าอากาศยังโอเคอยู่ คนป้องกันตัวกันโอเคค่ะ ที่นี่ แล้วก็นักท่องเที่ยวลดลง แทบจะไม่มีเลยว่าได้ ก็เป็นการปรับตัวอย่างมากเนาะ แต่ก็ ทำให้ ถ้าพูดถึงความปลอดภัยนะ ก็เราป้องกันตัวในระดับหนึ่งละ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีนะคะ ชุมชนหมู่บ้าน บรรยากาศอาจเงียบแต่ว่าการท่องเที่ยวเงียบ เศรษฐกิจเงียบ แต่ว่า ความปลอดภัยค่อนข้างโอเค สำหรับส่วนตัวนะ แต่คือไว้วางใจไม่ได้เหมือนกัน เพราะต้องระวังตัวเป็นพิเศษเหมือนกัน เพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็น เนาะ วันนี้พามาเที่ยว พักผ่อน คนมาออกกำลังกายเยอะนะคะ มีทั้งใส่หน้ากากและไม่ใส่หน้ากาก แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในชุมชนในพื้นที่ หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สวยๆวันนี้เก็บภาพ สวยนะคะ มาเที่ยวได้ ภูเก็ตสะพานหินค่ะ ทำใหม่แล้ว